نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وقد قال الله تعالى في كتاب كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. พี่น้องผู้ที่อีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ผมขอวซียะห์ขอกำชับตัวของกระผมเองแล้วก็พี่น้องท่านทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเราอยู่ในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์ เป็นหน้าที่ของเราอย่างยิ่ง ในการ ใฝ่หาความรู้ ศึกษาเรื่องราวของศาสนาให้ได้มากที่สุด เพื่อเราจะได้ปรับปรุงตัวเราเอง แก้ไขตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้น นี่คือเป้าหมายนี่คือจุดประสงค์ในความเป็นบ่าวของพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เรามีชีวิตอยู่ เราใช้ชีวิตอยู่ ตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งณปัจจุบันนี้ ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความเป็นอิสลามของเรา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในหลักการของพระองค์ ฉะนั้น คำว่าอิสลามเป็นศาสนาหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ประชาชาติ ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นทั้งในอดีตและปัจจุบัน ให้มาเพื่อที่จะ ปรับปรุงแก้ไข ในการดำเนินชีวิตของเราให้มันดียิ่งขึ้น ให้อิสลามมาเพื่อที่จะ ให้มาชี้นำ ให้เราไปสู่แนวทาง หรือในความ คุณธรรมและก็ความดีนั่นเอง ฉะนั้น อิสลามให้แก่เราหลายๆอย่างมากมาย และเราก็ยังคง รักษาความเป็นอิสลามของเราไว้จนกระทั่ง วาระสุดท้าย วันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น รักษาความเป็นอิสลามของเรา ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา บอกมากล่าวมาตักเตือน มาชี้แนะ และทำเป็นรูปแบบให้กับพวกเราได้แลเห็น ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ คืออิสลาม สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละคือ เป้าหมายของเราที่จะ นำพาตัวเราไปสู่สิ่งที่ดีงามต่างๆมากมาย เหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวบอกว่า ฟัฟอะลูอัลค็อยรละอัลละกุมตุฟลิฮูน พวกท่านทั้งหลายจง ทำคุณงามความดี หวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้รับชัยชนะ นั่นก็หมายความว่าความเป็นอิสลามของเรานั่นก็คือการที่เราได้ หมั่นเพียรพยายาม ขนขวายตักตวง สิ่งที่เป็นคุณงามความดีต่างๆเอาไว้ให้แก่ตัวเราให้ได้มากที่สุด ในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับไปด้วยกับความหวัง หวังในการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าละอัลละกุม หวังว่าพวกท่านทั้งหลาย จะได้รับชัยชนะ นั่นคือความหวังของความเป็นมุสลิมทุกคนมีความหวัง ในการประกอบอามัลอิบาดะห์ที่เราได้ขนขวายที่เราได้เพียรพยายาม เราได้อุตสาหะ มากมายต่างๆตลอดชีวิตของเรา ตลอดลมหายใจของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ หวังว่าเราจะได้รับชัยชนะในวันนั้น นั่นก็หมายความว่า อิบาดะห์ของเราที่เราทำมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้อง เหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ มาแจกแจงมาชี้แนะ มาบอกกล่าวให้แก่พวกเราและเราก็ยึดถือและนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง อัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือจุดประสงค์และเป้าหมาย ฉะนั้น คำว่าอิสลาม ให้แก่เรา หลายๆด้านหลายๆอย่างเช่นเดียวกันอิสลาม บ่มเพาะ ให้กับความเป็นมุสลิมของเรา ให้เรารู้จักความ เมตตาต่อคนอื่น ให้เรารู้จัก การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่น ให้เราได้รู้จักถึงการช่วยเหลือ คนอื่นที่เขาเดือดร้อน ที่เขาตกทุกข์ได้ยาก นี่คือความเป็นอิสลามที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ กับบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ให้เกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ และ ในความเป็นมุสลิมมุมินของแต่ละคน ก็มีจิตวิญญาณของความเป็นมุสลิมที่สูงส่ง จิตวิญญาณของความเป็นมุสลิมที่ดีงาม ที่เกิดขึ้นในตัวของเขา เขามีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขามีความเมตตา เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือความ เป็นมุสลิมที่อิสลามได้บ่มสอนอิสลามได้ชี้แนะได้บอกกล่าวเอาไว้ นี่คือเรื่องราวของอิสลาม ฉะนั้น ใครผู้ใดก็ตามที่ ได้ยื่นมือเข้าไปช่วย กับคนคนหนึ่งที่เขามีความเดือดร้อน กับคนคนหนึ่งที่เขา ได้รับความทุกข์ยากความลำบาก ถามว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นสิ่งที่อิสลามส่งเสริมและก็สนับสนุนให้กระทำ เพราะในเมื่อเราทำแล้วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือเราในสิ่งที่เราได้ ช่วยเหลือคนอื่นไป เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในวันหนึ่งวันใดเราจะประสบกับความลำบากความทุกข์ยาก คราใดที่เราได้ ประสบกับความลำบากความทุกข์ยากในสิ่งต่างๆที่เราได้ช่วยเหลือไปเนี่ย มันจะหวนกลับมาสู่ตัวของเรา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงช่วยเหลือและก็ให้บรรดาคนอื่นๆได้มาช่วยเหลือเราเช่นเดียวกันเพราะอันเนื่องมาจากว่า เรามีความ เกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน เรามีความ สนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าตะอาวานูอะลัลบิรวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน ว่าท่านทั้งหลายจงร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือ ในเรื่องของคุณธรรมและความดี เราช่วยเราส่งเสริมเราสนับสนุน ฉะนั้นการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม เรายื่นมือไปช่วยเขา เราเป็นมือบนให้แก่เขา คนที่เป็นมือล่าง คนที่เป็นผู้ที่รับ ของจากผู้ที่บริจาคคนที่ให้เขามีความรู้สึก ในความเป็นมุสลิมที่มีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน ซึ่งมีความ รักเกิดขึ้นซึ่งกันและกันในหมู่มุสลิมด้วยกัน นี่คือคำสอนที่อิสลามได้สอนเอาไว้ได้บอกได้กล่าวเอาไว้ เหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มันนัฟฟะซะ อัลมุมินินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุ กุรบะตันมินกุรบิลเยามัลกิยามะห์ ใครผู้ใดก็ตามที่ ได้ช่วยเหลือ กับมุมินคนหนึ่ง ให้เขาได้ ปราศจากจากความเดือดร้อนปราศจากจากความ โศกเศร้าความทุกข์ยากความลำบาก ใครผู้ใดที่ได้ช่วยเหลือเขา บนโลกดุนยานี้ บนโลกใบนี้เขาได้ ช่วยเหลือกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง หลายคน บางคนช่วยไว้ เป็นสิบสิบคนบางคนอาจจะช่วยไว้แค่เพียง1หรือ2คน3คนเท่านั้น นั่นคือความเป็นมุมินที่เกิดขึ้นระหว่าง มุสลิมต่อมุสลิมด้วยกันมุมินต่อมุมินด้วยกันที่ มีความ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเมื่อเราช่วยแล้วนัฟฟะซัลลอฮุ อันฮุกุรบะตันมินกุรบิลเยามัลกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือเขา ให้เขาได้ ปราศจากความทุกข์ยากความลำบากความโศกเศร้า ของเขา ในวันอาคิเราะห์นู้นในวันกิยามะห์ ในดุนยาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลืออยู่แล้ว อัลลอฮฺให้การสนับสนุนต่อบ่าวอยู่แล้วอัลลอฮฺไม่ทอดทิ้งบ่าวอยู่แล้ว แม้บ่าวจะต่ำต้อยขนาดไหนก็ตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การช่วยเหลือ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง มีคุณลักษณะนามหนึ่งของพระองค์นั้นก็คือ อัลเราะห์มานอัลเราะฮีม อัลเราะห์มานนั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์มีให้ กับบุคคลทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นกาเฟร ไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ แมลง มดไรต่างๆ สัตว์ต่างๆที่อยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ อัลเราะห์มาน อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตา อัลลอฮ์ให้ริสกีกับบรรดาสิงสาราสัตว์ต่างๆเหล่านี้ อัลลอฮ์ให้ริสกี กับผู้คนทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นมุมิน หรือไม่ใช่มุสลิมมุมินก็ตาม อัลลอฮ์เมตตาต่อพวกเขา แต่คำว่าอัลรอฮีม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ความเมตตาเฉพาะ คนที่เป็น มุสลิมมุมินเท่านั้น อัลลอฮ์เมตตากับคนที่ กลับเนื้อกลับตัวกลับมาเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็หมายความว่า คนที่เป็นมุสลิม ในบางครั้ง เขาอาจจะเผลอไผลในเรื่องหลักการของอิสลาม เขาอาจจะออกห่าง ต่อเรื่อง หลักและกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์และรอซูลได้วางเอาไว้ เขาฝ่าฝืนเขาดื้อดึง เขาไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ทรงใช้ แต่ในวันใดวันหนึ่ง เขานึกได้เขากลับตัวเขาคิดได้ เขากลับมาเป็นคนดีนั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์ยังให้แก่เขาให้เขาได้คิดทบทวน ชีวิตความเป็นอยู่ของเขา การกระทำของเขา ในอดีตที่ผ่านมาเขาได้กระทำอะไรไปแล้วบ้าง ให้กับตัวของเขาให้กับพระเจ้าของเขา นั่นคืออัลลอฮ์ ให้ความเมตตากับเขา ให้เขาได้คิดให้เขาได้ทบทวนให้เขาได้ศึกษา ชีวิตของเขาเองว่า ในความเป็นบ่าว ในความเป็นมุสลิมของเขาเนี่ยเขาได้ปฏิบัติอามานอิบาดะห์อะไรไว้บ้างให้กับตัวของเขา ถ้าหากว่าเขาทบทวนแล้วคิดแล้ว พินิจพิจารณาแล้วว่าในอดีตของเขาเนี่ย ไม่เคยที่จะ ปฏิบัติคุณงามความดีให้กับอัลเลาะห์เลย แต่เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวของเขา ปรับปรุงแก้ไขตัวของเขาไปสู่สิ่งที่ดีงาม นี่คือความเมตตาที่อัลเลาะห์ยังให้โอกาสแก่เขา ถ้าอัลเลาะห์ไม่เมตตาอัลเลาะห์ไม่สงสาร อัลเลาะห์ปิดประตูให้แก่เขานั่นคือ ความชั่วความเลวของเขา ก็จะติดตัวของเขาไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ฉะนั้น ในความเป็นมุสลิมมุมินมีความแตกต่างกัน บางคนเริ่มต้นด้วยกับชีวิตของเขาด้วย กับความดีงามด้วยกับความ สวยงาม กับชีวิตของเขาที่ดีมาตลอด เริ่มต้นด้วยกับสิ่งดีๆให้แก่ชีวิต ในความเป็นหนุ่มของเขาเขาใช้ชีวิตความเป็นหนุ่มของเขาด้วยกับ การหมั่นเพียรอิบาดะห์การขนขวายการกระทำคุณงามความดีต่างๆมากมายตลอดระยะเวลาในความเป็นหนุ่มของเขา นั่นคือเริ่มต้น ในการดำเนินชีวิตของเขา แต่พอเวลาช่วงกลางคนช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาเขากลับเปลี่ยนแปลง เขากลับ พลิกผันชีวิตของเขาไปสู่สิ่งที่เลวร้าย ไปสู่สิ่งที่ไม่ดีงาม ฉะนั้น เรา ไม่คิดถึงในอนาคตของเราว่า เราจะเป็นเช่นใด ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งเริ่มต้นชีวิตของเขาด้วยกับความสวยความดีงามต่างๆและบั้นปลายของเขาเขากลับ พลิกผันตัวของเขาไปสู่สิ่งที่เลวไปสู่สิ่งที่ไม่ดีงาม ผลสุดท้ายแล้ว ความชั่วนั้นเกิดขึ้นแก่เขามากมาย ตลอดระยะเวลาช่วงปลายชีวิตของเขา ผลสุดท้ายแล้ว ความชั่วมากกว่าความดี และอีกบางคน เริ่มต้นด้วยกับความชั่วความเลว สิ่งต่างๆมากมาย ความดื้อดึงความฝ่าฝืน แม้กระทั่งการละหมาดเขาแทบที่จะไม่ได้ละหมาดเลย แทบที่จะไม่ได้ถือศีลอดเลย ถามว่ามุสลิมประเภทนี้ยังมีไหมยังมีอยู่ เป็นมุสลิมแต่นามชื่อเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องการละหมาดไม่ได้ให้ความสนใจ ในเรื่องการถือศีลอดไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการทำอิบาดะห์อื่นๆอีกมากมาย ยังไม่ได้ความสนใจ ในช่วงกลางชีวิตของเขาเขากลับทบทวนเขากลับ พิจารณาถึงชีวิตของเขาแล้วก็หวนกลับมาสู่ แนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเพียรปฏิบัติคุณงามความดีต่างๆให้เกิดขึ้น ผลสุดท้ายแล้ว ความชั่วที่เขาได้ทำมา และความดีบั้นปลายในช่วงกลางชีวิตของเขา มันหักล้างลบความผิดของเขาจนกระทั่งหมดสิ้น และผลสุดท้าย ความดีนั้นมันก่อเกิดประโยชน์ให้แก่ตัวของเขาอย่างมากมายในช่วงปลายชีวิต นี่คือวิถีชีวิตความแตกต่าง ฉะนั้นให้เรารักษาความเป็นมุสลิมของเราความเป็นมุมินของเรา ให้คงความสมบูรณ์ในความเป็นอิสลามรักษากฎกติกาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงแม้ว่าบ่าวจะเลวขนาดไหน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเรียกบ่าวคนนั้นว่า ยาอิบาดี โอ้ปวงบ่าวของข้า โอ้ปวงบ่าวของฉัน กลับมาสู่สิ่งที่ดีๆงาม กลับมาสู่แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้อัลลอฮฺเรียก บ่าวของพระองค์ถึงแม้ว่า บ่าวของเขาความเป็นบ่าวของเขาได้อาธรรมต่อตัวของเขา เขาได้ละเมิดเขาฝ่าฝืนเขาดื้อดึง นั่นแหละคือคนที่อาธรรมต่อตัวของเขา เขายังไม่ได้พิจารณาเขายังไม่ได้วิเคราะห์ ไม่ได้ทบทวนตัวของเขา แต่อัลลอฮ์ยัง เรียกบ่าวคนนั้นว่ายาอับดีโอ้บ่าวของฉัน เพื่อว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะคิดได้เพื่อว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะทบทวนชีวิตความเป็นอยู่ของเขา และผลสุดท้ายแล้ว อัลลอฮ์เปิดทางนำให้แก่เขา ฮิดายะห์ทางนำให้แก่เขาจนกระทั่ง เขาหวนกลับมาสู่สิ่งที่ดีงาม ตามแบบฉบับ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ตามแบบฉบับที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเอาไว้ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ ความเมตตาที่เกิดขึ้น เรามีความหวัง หวังอย่างหนึ่งนั้นก็คือหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์ และเรามีความหวังเช่นเดียวกัน หวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้แก่เรา อัลเราะห์มะวัลมัฆฟิเราะห์ ขอความเมตตาต่ออัลลอฮ์หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ บนหน้าโลกดุนยานี้เรามีความหวัง เรา เป็นมุสลิมอยู่อย่างมีความหวัง เพราะอันเนื่องมาจากว่า เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์เราอีหม่านต่อรอซูล และเราได้ปฏิบัติสิ่งต่างๆที่ อัลลอฮ์และรอซูลได้วางเอาไว้ และเราหวังว่าชีวิตความเป็นอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ เราอยู่ด้วยกับความหวัง เราไม่ได้อยู่ด้วยกับความสิ้นหวัง ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ลาตักนะตูมินเราะห์มะติลลาห์ อย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าเราจะ ทำอาชีพใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะทำกิจการงานใดๆก็แล้วแต่ อย่างน้อยๆเรามีความหวังกับธุรกิจอันนั้น เช่นเดียวกัน ในการใช้ชีวิตอยู่ของเราเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกับความหวัง หวังนั้นก็คือหวังในความเมตตาที่อัลลอฮ์มีให้ กับบ่าวทุกคน และเราหวังเช่นเดียวกัน หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับเรากับความผิดของเราที่เราได้กระทำมาแล้วในอดีต เพราะอันเนื่องมาจากว่า อัลลอฮฺผู้ทรงเมตตา อัลลอฮฺผู้ทรงอภัยโทษเสมอ นี่คือคุณลักษณะนามหนึ่งของพระองค์ เพราะฉะนั้น มุสลิมจะไม่ฆ่าตัวตาย เพราะคนที่ฆ่าตัวตายคือคนที่หมดหวังกับชีวิตของเขา คนที่ท้อแท้ต่อชีวิตของเขา หาทางออกไม่ได้แล้ว กับการใช้ชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ด้วยกับ ความลำบาก ด้วยกับสิ่งต่างๆมากมายที่มารุมเร้าเขา จนกระทั่ง ชีวิตนี้มันอยู่ไม่ได้ จนกระทั่งปิดชีวิตตัวเอง ฉะนั้นมุสลิมจะไม่ฆ่าตัวตาย เพราะมุสลิมมีความหวังให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่า เขาจะยากจนขนาดไหน ถึงแม้ว่า เขาจะลำบากขนาดไหน เขาต้องมีความหวังให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อสักวันหนึ่งอัลลอฮฺ จะทรงช่วยเหลือเขา สักวันหนึ่งอัลลอฮฺจะปัดเป่า ความลำบากให้พ้นไปจากเขา นั่นคือความหวังที่เราหวังได้ เราไม่ได้หวังลมๆแรงๆเราหวังไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราเป็นบ่าว เราขอดุอาในสิ่งที่เราต้องการ ในบ่าวทุกคนที่มีความต้องการ เรามีที่พึ่ง นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุสซอมัด อัลลอฮฺผู้ทรงเป็นที่พึ่งแก่เราเสมอ พาใดที่เรา ลำบากพาใดที่เราได้โศกเศร้าเสียใจ บางสิ่งบางอย่างที่ อัลลอฮฺทดสอบ ฉะนั้นอย่าได้ หมดหวังอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น เรา เป็นมุสลิม เราเป็นมุมินเรา ยึดมั่นอยู่ในหลักการของอัลลอฮฺเราปฏิบัติอยู่ใน แบบอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ นำมาบอกมากล่าวกับเราแล้ว นั่นแหละวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่ มีความจำเริญ มีความ ปรารถนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ บารักัตแก่เราจะให้ความ เป็นสิริมงคลแก่เราในความเป็นอยู่ของเราอย่างยิ่งถ้าหากว่าวันนี้เราลืมพระองค์ ถ้าหากว่าวันนี้เรา ออกห่างจากแนวทางของพระองค์ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่เอาศาสนาของพระองค์ ชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ก็ไม่มีคุณค่าให้แก่ตัวของเราเพราะอันเนื่องมาจากว่า เราถูกสร้างมาเพื่อ อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออื่นใด เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยหรู เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อ อยู่บนหน้าโลกดุนยานี้อยู่อย่างยิ่งพยอง เราถูกสร้างมาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ว่ามาคอลักตุลยินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูน เราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่ออื่นใดเลยนอกจาก เพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นี่คือเป้าหมายของเรา ท่านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของความเป็นมุสลิมที่มีความเหลื่อมล้ำกันมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าทั้ง ทางด้านเกียรติยศชื่อเสียง ตำแหน่งฐานะ ความ ร่ำรวยความยากจนนี่คือสิ่งที่เราได้ สรรสร้างเอาไว้บนหน้าโลกดุนยานี้มีความเหลื่อมล้ำมีความแตกต่างกันฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้ใครอยู่ในฐานะที่ ตกที่นั่งลำบากมีความทุกข์ยากความโศกเศร้า นั่นคือความ หวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ช่วยเหลือและทรงปัดเป่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้ออกไปจากตัวของเขา เพราะอันเนื่องมาจากว่า คนรวยเองก็ได้รับบททดสอบเช่นเดียวกันคนจนก็ได้รับบททดสอบ ฉะนั้นบททดสอบ มันมีหนัก มีเบามีระดับปานกลาง เราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่า เราอยู่ในบททดสอบขนาดไหนแต่ให้เรารู้ว่าบนโลกดุนยานี้โลกแห่งการทดสอบ เราจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านนั่นคือบททดสอบที่เราได้สอบให้แก่ทุกคน ถ้าหากบางคน เราทดสอบแล้วเขาสอบไม่ผ่านเพราะอันเนื่องมาจากว่า เขา ต่อว่าพระเจ้าของเขาเขาเอะอะโวยวายต่อพระเจ้าของเขา ทำไมเราต้องโดนทดสอบคนอื่นไม่เห็นโดนทดสอบ ทำไมครอบครัวเราโดนทดสอบครอบครัวของคนอื่นไม่เห็นโดนทดสอบ บางคน คิดอย่างนี้บางคน เอะอะโวยวายอย่างนี้ นั่นคือความ เข้าใจในเรื่องของอิสลามของเขา มันไม่มีมันคลาดเคลื่อนเพราะเนื่องมาจากว่าเขาไม่ได้ ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องหลักการของอิสลาม ถ้าหากว่าเขาได้เรียนรู้เขาได้เข้าใจอิสลามเขาจะไม่ต่อว่าพระเจ้าของเขา เขาจะไม่เอะอะโวยวายต่อพระเจ้าของเขา เขาจะอดทนอดกลั้น จนกระทั่ง เขาได้รับผลสำเร็จ อินนัลลอฮะมะอัสซอบิริน เพราะแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อยู่พร้อมกับบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลาย ฉะนั้นบททดสอบบนหน้าโลกดุนยานี้ มีเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไม่ว่าจะหนักเบาปานกลางเท่านั้นเอง เมื่อคนหนึ่งคนใดได้รับบททดสอบแล้ว ก็ขอให้อดทนอดกลั้น และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บททดสอบนั้นผ่านจากเขาไปด้วยดีก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูฮู อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม